สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เตือนภัย ธรรมชาตินะครับ หรืออุตุฯชาวบ้านนะครับผมจะมาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ ด้านบน ทางภาคเหนือของเรานะครับ จะเป็นร่องฝนนะครับพี่น้องร่องฝนที่กำลังเคลื่อนลงมาประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าที่เชียงรายแล้วนะครับพี่น้องเริ่มเข้าที่เชียงรายแล้วจะเกิดฝนตกหนักหนักมากนะครับ เชียงราย จะโดนทางเหนือก่อนเลยนะครับ พะเยา น่านแพร่พวกนี้จะโดนมาเรื่อยๆนะครับมาถึงอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์เราน่าจะประมาณสัก ตอนเช้านะครับน่าจะถึงตอนเช้านะครับอยู่ข้างล่างเนาะแต่วันนี้ตอน เย็นๆนี้ก็จะมีฝนบ้างนะครับพี่น้องนี่มากลุ่มนี้นี่นี่นี่กลุ่มนี้น่าจะโดนนะครับ ผมก็คาดการณ์นะ ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าหนักๆนี่ดูด้านบนนี้ครับพี่น้องดูด้านบน นี่ครับมากันเป็นทีมครับพี่น้องกำลังเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ขยับลงมาเรื่อยๆแล้วจะโดนเหนือ ตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนก่อนนะครับพี่น้อง ระมัดระวังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ